สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หวยรัฐบาลนะครับ หวยรัฐบาลของวันที่นะครับของวันที่ 17 มกราคม 2568 นะซึ่งตรงกับวันเสาร์นะวันเสาร์นะครับหวยรัฐบาลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ รอบที่แล้วออก 706 แล้วก็ 16 นะครับ ให้อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ชุดวินให้เข้าอยู่นะเสียดายยังเลยจับชุดวินผิดนะงวดที่แล้วเนาะ ไปให้นั้นไม่เข้าเลยสรุปแล้วครับ หลุดเลยนะรอบที่แล้วนะรอบนี้ก็เอาใหม่นะครับก็ขอให้สู้สู้สู้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอามาชมกันเลยว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาชมกันเลยนะครับ วันนี้อ่ะเตรียมกระดาษปากกาดินสอยางลบ ยาดมยาหม่องให้พร้อมนะครับ วันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับตรงกับวันเสาร์นะรัฐบาลนะครับเด่นนะครับเด่นเนี่ยขอเลือกที่ 3 4 5 นะ ขอเลือกที่ 4 กับ 5 แล้วกันนะครับ เน้นที่ 5 นะ 4 กับ 5 นะครับลูดวิ่งนะ ส่วนชุดวินนี่ ชุดวินนี่ก็มันก็มีหลายตัวนะ ขอเลือกที่ 8 9 0 1 2 นะครับ กับ 4 กับ 5 นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้เลือกทุกตัวนะเดี๋ยวขอเลือกทุกตัวก่อนนะ ขอเลือกทุกตัวก่อนนะครับ47 นะครับ47 นะ47 นะครับ ไล่มาเลยนะครับ48 49 40 41 42 นะครับ เอาทุกตัวเลยนะเนี่ยฮะมันจะหลุดไปไหน จะหลุดไปไหน แถวที่สองก็75 85 95 05 15 25นะครับเอาทุกตัวเลยนะเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มาเน้นที่ ขอเน้นที่ 49 40 41 42 นะครับนี่นะ49 40 41 42ขอเน้นที่ตรงนี้นะ สีแดงนี่นะครับ ถ้า5มาขอเลือกที่ 95 15 25นะครับ95 25 25นะครับ ส่วนตัว คู่เขาระวังให้ดีนะ คู่เขานะครับ4554ด้วยนะ แล้วก็4455นะครับ ระวังให้ดีนะตามนี้นะครับ สีแดงนี่ก็คือตัวเน้นว่างั้นเถอะ ไม่ต้องมาทำตัวแดงเหมือนกับอาจารย์ก็ได้ติ๊กติ๊กติ๊กเอาก็พอนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเอานะ โอเคนะครับตามนี้นะ ครับ จดเอาเลย มกราคม17มกราคม 2560ตามนี้เลยนะครับ จดเอานะครับ เดี๋ยวดูก่อนกี่นาทีแล้ว4นาทีเอง ครับ4นาที จดเอาทันอยู่นะครับ47 48 49 40 41 42 57 75 85 95 50 51 52นะครับ จ้าครับ จดทันเนาะเดี๋ยวจะให้ดูตัวที่คัดเลือกมาฮะตัวที่คัดเลือกมานะครับ ตัวที่คัดเลือกมานะ อันนี้คือตัวที่คัดเลือกมานะ อันนี้คือตัวที่คัดเลือกมาจดเอาเลยนะครับ จดเอาเลย เดี๋ยวไปเลยนะครับตัวที่คัดเลือกมานะครับ ตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะขอให้มาเด้งมาบนมาล่างเลยก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่งคั่งมั่งมีครับทวีทรัพย์ทวีโชคนะครับ ครับโอเคครับ